พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับจะมาแชร์หัวข้อกฎหมายเรื่องของนะครับ เมื่อผู้ค้ำประกันไม่ได้รับหนังสือทวงถามจะมีผลอย่างไรนะครับ ในที่นี้นะครับหลายๆท่านนะครับ เคยนะครับได้ไปทำสัญญาค้ำประกันไว้กับเจ้าหนี้นะครับของคนที่รู้จักเช่นนะครับเพื่อนที่ทำงานญาติมิตรหรือลูกหลานเป็นต้นนะฮะ สัญญาค้ำประกันเนี่ยมีกฎหมายนะครับกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายมาตรานะครับที่ได้บัญญัติหน้าที่และความรับผิดไว้รวมถึงสิทธิ์ของผู้ค้ำประกันเอาไว้นะครับ แต่โดยหลักแล้วนะครับ ผู้ค้ำประกันนั้นจะต้องนะครับรับผิดร่วมกับลูกหนี้นะครับเพื่อเป็นการประกันการชำระหนี้ เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะครับ โดยกฎหมายกำหนดไว้ว่านะครับเจ้าหนี้จะต้องบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันให้ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้นะครับภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังกล่าวนะครับได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกแปดหกนะฮะวรรคแรกก็คือเมื่อลูกหนี้ผิดนัดนะฮะให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายในกำหนดหกสิบวันนับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด และไม่ว่ากรณีใดนะครับเจ้าหนี้จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนที่หนังสือบอกกล่าว จะถึงผู้ค้ำประกันมิได้นะครับแต่ไม่ตัดสิทธิ์นะครับ ผู้ค้ำประกันที่จะชำระหนี้นะครับเมื่อหนี้ถึงกำหนดนะครับ ซึ่งนะครับมีปัญหาที่จะต้องพิจารณาต่อไปว่านะครับ หากส่งจดหมายไปแล้วนะครับผู้ค้ำประกันเนี่ยไม่อยู่ที่บ้านนะครับซึ่งในทางปฏิบัตินะฮะ บุรุษไปรษณีย์เนี่ยจะออกหนังสือแจ้งทิ้งไว้ที่หน้าบ้านของผู้ค้ำประกันว่า ให้มารับหนังสือนะครับภายในระยะเวลาอันสมควร แต่หากนะครับผู้ค้ำประกันเนี่ยไม่ได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ภายในระยะเวลาที่บุรุษไปรษณีย์นะครับได้ระบุไว้ในหนังสือแจ้งนะครับ ทางบริษัทนะครับไปรษณีย์นะครับก็จะส่งหนังสือทวงถามดังกล่าวกลับมายังผู้ส่งหรือเจ้าหนี้นะครับ จึงทำให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยไม่ได้รับหนังสือทวงถามนั้นนะฮะ จึงต้องพิจารณาว่านะครับ ผู้รับประกันเอ่อผู้ค้ำประกันเนี่ยจะได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วหรือไม่นะฮะและจะมีผลกฎหมายอย่างไรนะครับ ข้อพิจารณานี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ การส่งหนังสือทวงถามของเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยถือว่าได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วนะครับแต่เป็นหน้าที่ของผู้ค้ำประกันนะครับที่จะต้องไปรับหนังสือทวงถามนะครับ หากนะครับผู้ค้ำประกันเนี่ยไม่ได้รับหนังสือทวงถาม เพราะเหตุนะครับไม่ได้รับภายในกำหนดเวลาที่บุรุษไปรษณีย์กำหนดไว้นะครับในหนังสือแจ้งแล้วนะครับย่อมถือว่านะครับเป็นการรับหนังสือทวงถามไว้ด้วยถูกต้องนะครับ ซึ่งนะครับ เ, เหตุดังกล่าวที่ผมพูดเนี่ยก็ได้มีคำพิพากษานะครับศาลฎีกาวินิจฉัยไว้แล้วนะครับ ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสองศูนย์ทับสองห้าหกสอง นะครับ ครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ